สวัสดีครับ สวัสดีครับ ซุ่มลูกหลานแม่ย่าโมนำโชคครับสองเหนือน้อยครับ มาจุดธูปเสี่ยงทายครับวันนี้ ขอโชคขอลาภ ขอโชคขอลาภครับ ตาพญาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประสิทธิ์ทำข้องรัง จุดธูปเสี่ยงทายขอโชคขอตำเล่าวตำไทยนะครับนะ วันนี้เป็นวันพระใหญ่ครับ สาธุสาธุเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จุดธูปเสี่ยงทายขอโชคขอลาภ เจ็ดตัวเลขเห็นเจ็ดมาแล้วครับพี่น้อง สาธุเด้อมาโชคให้ลาภมาเด้อ โชคลาภไม่ท้อนมาเด้อ ลาวพัฒนาครับพี่น้อง เห็นบ่ ลาวพัฒนาเด้อสาธุสาธุ เจ็ดตัวต่อไปมีอย่างน้อพี่น้อง ตัวต่อไปเป็นอย่างน้อ สาธุเด้อ อืมมีอย่าง อ๋อกำลังดูครับกำลังดู สาธุสาธุ โชคให้หมานเด้อโชคให้หมานเด้อทอน โชคหมานแน่โชคหมานแน่ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาเด้อ ลาวพัฒนาวันนี้นะ สิบสองกุมภาพันธ์สองห้าหกแปด ที่ทำไทยบ่ สาธุสาธุ สาธุให้โชคให้ลาภไปเถอะ ปัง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  ปัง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  โอ้ไม่อย่างเนาะ เย็ดในชั้นด้วยพี่น้อง ที่วะ ไม่ ไม่วะ มันจันทร์เจ็ดเจ็ดสี่เดียว วันนี้มันติดเป็นเจ็ดสี่อย่างแล้ววะ เอาละลุ้นลุ้น ลุ้นกัน สาธุสาธุ สาธุเด้อ อืม สาธุเด้อ เสียงลูกเป็นปองน้ำกันนะสาธุ สาธุจะเสียงจับลูกเป็นปองน้ำเด้อบ่ะ ฮะ พี่น้องจับลูกปิงปองเสียงลูกปิงปองนั่นมัน อ่าตัวไหนนะวะโอ้โหคุณอาตายายเอาปึ๊บ เจ็ดเอา มาเป็นไหนพี่น้อง เจ็ด ตัวที่ ตัวที่สอง สี่เอา มาสร้างว่าพี่น้อง เอาพี่น้องเพิ่งเนี่ย เฮ็ดแล้วก็ซี่บัดมันจะได้ โอ้สาธุเด้อบัด สามตรงตรงเด้อบัด แม่นคือกันครับ แปดพี่น้อง ได้แปดแล้วพี่น้องอ่ะ แปดสี่เจ็ด สาธุสาธุ แปดสี่เจ็ด พี่น้องเอ้ย หนึ่งสี่เจ็ด เกจับได้แปดสี่เจ็ด สาธุสาธุแบบ ลองน้อยๆครับพี่น้องเป็นแนวทางการเสี่ยงโชค เอาไว้เป็น แนวทางการเสี่ยงโชคครับช่องน้อย ขอบคุณขอบคุณนะครับเด้อท่านใดที่เข้ามาเบิ่งมารับชมก็ได้ขอให้ อยู่ดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงยิ่งขึ้นไปเก็บ เป็นแนวทางนะครับ เอาไว้ไปลองไปเสี่ยงโชคเบิ่งเขาจะมัน ทำแล้วเนาะ ทำแล้ว สิบสอง สิบสอง จับหกแปด เลขธูป เลขธูป เจ็ด สี่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ปิงปอง จับปิงปอง เจ็ด อ่าพี่น้อง เลขธูป หนึ่งสี่เจ็ด จับลูกปิงปองเลยเจ็ดสี่แปด อ่าพี่น้อง สุขโศกมันมัน นำด้วยถูกหวยทุกคนแนวทางครับ สาธุสาธุ สุขโศกนะครับเด้อสวัสดีครับ